เคแล้วก็ลิงก์ไปที่ Facebook อีกที
ห้า
เดี๋ยวจะ add ไว้
สวัสดีค่ะ ก็วันนี้อย่างที่คุยกันไว้เมื่อเช้า ว่าพี่แจ็คจะมาตัดผมให้น้องนิกกี้ครับ ต่อไปพี่จะเรียกว่านิกกี้9นิ้วหรือว่านิกกี้เด็กผีนิกกี้อะไร
นิกกี้พิมพ์ครับนิกกี้พิมพ์
พริมไปว่า
พิมพ์ Professional Intelligent Masterpiece
ยาวอ่ะ พริมนี่คือสาวๆหลับตาพริมเสียวหรือว่า
อ่า อ่าใช่ใช่วันนั้นก็ได้ครับ
เอาอย่างนี้จำง่ายๆนิกกี้พริม
เออ
คือพริมเราว่านิกกี้พริมนะรู้เรื่อง
ใช่
ทำไมไม่เหมาะเลยอ่ะพี่ไม่ชอบฉายานี้เลยอ่ะนิกกี้พริมอ่ะมันเป็นอะไรอ่ะ
มันเป็น มันเป็นเหมือนกับเขาเรียกว่าก็เหมือนฉายาครับ
ฉายา
ครับก็คืออย่างโปรเจกต์ที่ตอนนี้ทำอยู่ก็คือพิมพ์แมนชั่น
พริมแมนชั่น
พิมพ์แมนชั่นก็จะมีผู้ชาย
อืม
ที่เขาเรียกว่าไงอะ in trend
อืม
แล้วก็ จะ look ไม่เหมือนกับพวก ดาราช่องอื่นเท่าไหร่อะไรเงี้ยก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่ง dark side หน่อย
อืมอืม อื ม หลักไซส์หลัก
dark side หน่อยแบบว่ามืดๆหน่อย bad boy boy อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ครับ
bad boy bad boy dark dark ฮะ
ก็
dark side
dark side ใช่ก็จะมีโปรเจกต์มากมายซึ่ง
ฮะ
ทางบริษัท ในเครือของสหมงคลก็เตรียมไว้อย่างเช่นหนัง
อืม
อะไรอะรายการ
อืม
หรือว่ารูปแบบของงานที่จะเป็นในส่วนของ digital content ทั้งหมด
อืม ค่ะ
ผ่านมือถือผ่าน
ทุกอย่าง
iPad ผ่านสมาร์ททีวีทุกอย่าง
อืม
แล้วก็ ในส่วนของคอลัมนิสต์ด้วยที่จะอยู่ในรูปแบบของ magazine ของในหลายๆหัว
อืม
จริงๆแล้วก็เป็นโปรเจกต์ใหม่แต่คิดว่าโปรเจกต์นี้มันเฟี้ยวดีมันดีมากเพราะว่าหลายคนก็อาจจะเบื่อเขาเรียกว่าอะไรที่มันจำเจ
อืม
อย่างเช่นผู้ชายที่โอเคอาจจะดู clean เลย ดู clean ดูทุกอย่างแต่ว่ามันก็
มันน่าเบื่อ
มันน่าเบื่อมันมีอีกรูปแบบหนึ่ง
แต่โดยส่วนตัวพี่ชอบ bad boy dark boy dark side แล้วก็ชอบผู้ชายแบบ
อืม ครับ ครับ
นิดนึงมาเกาหลีเกาหลีขาวๆนี่ไปไกลๆเลยนะคะ
ครับ ครับ
จะอ้วกแตก
ครับ
บางทีอ่ะแอปเป็นเกย์สาวและแอปเกาหลี
แล้วก็รูปแบบการทำของคอนเทนต์ก็จะแรงๆหน่อย
ไม่จริง อืม
มีคำแบบ คำแบบที่แบบว่าไม่ต้องรักษาภาพเหมือนในทีวีอะไรเงี้ยครับ
คือโชะไปเลย
เต็มที่ใช่
อันนั้นความจริงอ่ะต้องเอาพี่ไปเป็น อีกคนนึงแต่ไม่ใช่เออเป็น
ใช่ครับ
dark กระเทย dark อะไรอ่ะ
dark side
<laughs> dark อะไร dark side แต่ว่าเป็นในรูปของกระเทยนะคะ
<laughs> ครับ ครับ ก็อย่างวันนี้ที่มาฟีนิกซ์ก็ เป็นเหมือนงานเลยเป็นที่แรกที่
เป็นเหมือนงานที่แรก
ได้มาเพราะว่าเขาไว้ใจที่นี่ให้ดูแลเรื่องผมเรื่อง look ให้อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ก็บริษัทก็จะให้เลือกที่นี่ให้เป็นที่ที่ดูแล
ดูแลทรงผม
ทรงผมให้กับศิลปินครับผม
ใช่แล้วก็น้องๆคนไหน
ครับ
ก็อยากให้น้องๆตอนแรกเดี๋ยวบอกความในใจก่อน พี่อะกลัวนิกกี้มากเขาบอกว่าพี่แจ็คระวังโดนตีนนะ
ครับ
อะไรวะ พี่ไม่เคยแต่แรกพี่ไม่รู้เดี๋ยวเล่าให้ฟังอ้อมมาทางนี้อ้อมมาทางนี้เดี๋ยวเล่าให้ฟังต่อ
ครับครับ
คือสายคือเกียรติศัพท์ยังไงพี่ไม่รู้เลยเพราะว่าพี่อะ ห่างหายจากวงการในเรื่องของดาราศิลปินไทยมาประมาณกี่ปีวะเดี๋ยวนะ อันนี้เล่าให้ฟัง แล้วเมื่อเช้าอ่ะ
ครับ
พี่อะไม่ได้ดูข่าวดูศิลปินพี่ไม่รู้จักดารา นอกจากว่าพี่ไม่ได้หยิ่งไม่ได้อะไรนะ เพราะว่า เลิกงานมาพี่ก็ศึกษาเทรนผมอะไรละ
ครับ
ทำการบ้านไว้สำหรับลูกค้าทำงานนี่นั่นนี่นั่น manage ร้านทุกอย่าง พี่ไม่ได้ดูละครและไม่ดูข่าวของใครเลย
ครับ
จนมาเมื่อก่อนอ่ะตอนที่พี่อ่ะเป็นวัยรุ่นอ่ะพี่เห็นว่าเออเราก็วัยรุ่นเดียวกันนะเนาะ
ครับ
แล้วก็เอ๊ะ นิกกี้โอเคหล่อๆนะนิกกี้รู้ว่า9นิ้วพอจบข่าวไม่ต้องไปวุ่นวายเลยเขารู้ว่าเขามี9นิ้วแต่ไม่มีปัญญาได้เขาหรอก
ครับ
รู้ว่าโอเค ทีเนี้ยผ่านไปพี่ก็เอ๊ะ จะได้มาตัดผมให้กันวันนี้
ครับ
แต่ไปโพสต์ในแฟนเพจบอกว่าวันนี้นิกกี้จะมาตัดผมนะคะ9นิ้วแล้วพยายามไป search ใน Google หารูปนิกกี้มา
ครับ
แล้วเป็นคนโพสต์เอง จู่ๆไลน์ก็ดังขึ้น ติ้งนิง ระวังโดนตีนนะเว้ย นิกกี้อ่ะไม่เหมือนคนอื่นนะเว้ยแกไปเปิดหามผมก็สุ่มสี่สุ่มห้าระวังโดนตีนนะ
ครับ
พี่นี่ขนลุกเลย พี่ว่าอุ้ยถ้าเป็นขนาดนั้นพี่ก็ไม่อยากทำเมื่อเช้านี้ไม่อยากจริงนะ
ครับครับครับ
แล้วก็พี่ก็ คิดในใจว่า มาตัดผมก็ตัดไปซะจบข่าวไปเลย
ครับ
สุดท้ายมาตัดผมตอนแรกคิดว่า เขาจะเป็นอย่างนั้น พี่ไม่ใกล้เขาก็ตัดผมไปไปคุยไปคุยมาแล้วชอบ
ครับ
พี่ชอบนิสัยเขาละ
ครับ
หนูชอบพี่ใช่ไหม
ชอบครับพี่รักเลย
ขอบคุณ
ครับผมก็ไม่มีครับไม่มีตีนเลยครับเพราะว่า เดี๋ยวนี้ต้องเบาลงใจเย็น
เบาแล้วนะเบาแล้วนะอย่าไปทำไปเตะเขาบางทีอ่ะ
ครับเมื่อก่อนมันเป็นเมียเลยครับเฟี้ยวเกิน
ไม่เป็นไรลูกเป็นวัยเขาเรียกว่าวัย
ครับ ครับ
พี่เข้าใจ
ครับ
แล้วของเนี่ยมันอยู่กับเรานะคะอยู่ตรงนี้ใครไม่เอาไปไม่ได้ อยากดูให้เขาดูไป
ครับ
ไม่ต้องซีเรียส
ครับ ครับก็แวะเข้ามาอยากให้ทุกคนแวะเข้ามาครับเพราะว่า เชื่อว่าร้านนี้ต้องมีอะไรพิเศษแน่ไม่อย่างนั้นทางบริษัทจะไม่ให้มาที่นี่ นะครับก็แวะเข้ามาที่ Phoenix ที่สยามหาไม่ยาก ใต้จอทีวีใหญ่
ใช่บนมิวพัท
บนมิวพลัสครับผมก็ขึ้นมาเป็นร้านใหญ่เลย2ชั้นใช่ไหม
2ชั้นเชื่อไหมเมื่อกี้ปกติแล้ว7เก้าอี้เต็มหมดนะเอาลูกค้าไปบนหลังคานะบางทีเอาไปตากแห้งไว้ก่อน
ครับ
เสร็จเรียบร้อยก็เอาลงมาตัดผม
ครับ
ล้นค่ะล้นแต่เราตอนนี้เราแก้ไขตรงจุดนี้แล้วว่าลูกค้าล้นเราจะทำยังไง พี่ก็ไปเปิดสาขาอยู่บนรถ พี่ก็ไปเปิดสาขาอยู่บนทางเชื่อมรถไฟฟ้า BTS ตัดที่นั่นตัดสะได้สะซอย200 บาททำสีทำอะไรเริ่มต้น800สวยเลิศ แล้วก็ ที่นี่ที่สยามที่นู่นก็ล้นที่นี่ก็ล้นทีนี้เราจะมีวิธีการแก้ไขยังไงจัดคิวโทรมาจองคิวกับช่างพี่มีทั้งหมด17คนที่นี่ค่ะตัดผมเขาคัดมาละ ตอนแรกอ่ะวิธีการคัดช่างอ่ะเขาไปไว้วัดสาปทุม เอาไปไว้ที่โน่นก่อนทำเป็น academy
อืม
คนไหนยังไงพระส่งมาจุดธูปมาก็เอามาที่ร้านต่อ
อืม
ฝีมือแล้วยังไงเดี๋ยวมาดูตอนนิกกี้เซ็ตผมนะเดี๋ยวพี่จะให้เปิดดู
ครับ
วันนี้เขาพี่จะโดนตีนไหมอะไรเงี้ย ลองว่าเดี๋ยวพี่อ่ะตอนที่พี่เปิดพุงอ่ะพี่จะโดนตีนหรือเปล่าโอเค
<laughs>
ถ้าพี่ไม่โดนอ่ะกดไลค์พี่ด้วยนะ
ครับ
ค่ะบ๊ายบายค่ะ
ครับ